กรมอุตุนิยมวิทยารายงานลักษณะอากาศทั่วไปวันนี้นะคะว่าร่องมรสุมกำลังแรงยังคงพาดผ่านบริเวณภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนและภาคตะวันออกประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังแรงลักษณะเช่นนี้ค่ะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกชุกหนาแน่นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งจึงขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยและพื้นที่ที่มีน้ำท่วมอยู่แล้วระมัดระวังอันตรายจากสภาวะฝนที่ตกหนักในระยะนี้สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังแรงค่ะโดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรขอให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กันยายนนี้ไว้ด้วยทั้งนี้เมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาวันนี้นะคะพายุไต้ฝุ่นเจอลาวัดบริเวณเกาะโอกินาวามีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวไปประเทศญี่ปุ่นในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กันยายนนี้ค่ะโดยพายุลูกนี้ไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทย ส่วนสถานการณ์ในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะคะนายเลิศวิโรจน์โกวัฒนะอธิบดีกรมชลประทานระบุว่าปริมาณน้ำในเขื่อนต่างๆที่จะส่งผลกระทบกับกรุงเทพมหานครจำนวน สิบ แห่งขณะนี้มีปริมาณน้ำรวมกันอยู่ที่ร้อยละหกสิบสองของความจุเขื่อนซึ่งยังสามารถรับน้ำได้อีกประมาณ เก้าพันแปดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรส่วนแม่น้ำสายหลักต่างๆเช่นแม่น้ำยมและแม่น้ำน่านสภาพน้ำอยู่ในระดับร้อยละสามสิบของความจุซึ่งยังมีพื้นที่สามารถรองรับน้ำในกรณีที่มีฝนกลับมาได้กลับมาอีกได้ขณะที่พื้นที่ปลายน้ำมีการระบายน้ำออกทั้งฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกและมีการระบายน้ำออกจากทุ่งต่างๆไปยังแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำท่าจีนเพื่อให้ไหลลงสู่อ่าวไทยเพิ่มพื้นที่ว่างสำหรับรับน้ำฝนไม่ให้กระทบกับพื้นที่รับน้ำของกรุงเทพมหานครค่ะ ทางนี้ยืนยันว่าพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาทั้งหมดทั้งพื้นที่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำสามารถบริหารจัดการน้ำได้ทั้งระบบและจะไม่มีน้ำเหนือไหลลงมาจนส่งผลกระทบกับพื้นที่เศรษฐกิจของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเหมือนปีที่ผ่านมาขณะที่สถานการณ์ในแม่น้ำปราจีนบุรีที่ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมในอำเภอกบินบุรีอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีคาดว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติในวันที่สามสิบเอ็ดกันในวันที่สามสิบกันยายนถึงวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ค่ะ ทางนี้นะคะได้มีการผันน้ำจำนวนดังกล่าวไหลเข้าสู่ทุ่งก่อนเข้าสู่อำเภอเมืองปราจีนบุรีและแม่น้ำบางปะกงโดยยืนยันว่าการระบายน้ำผ่านแม่น้ำบางปะกงจะไม่กระทบกับการระบายน้ำในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของกรุงเทพมหานครหรือพื้นที่ปลายน้ำของลุ่มน้ำเจ้าพระยาค่ะ